กิจฉลองครบรอบ หนึ่งพัน วัน วันนั้นพูดผิดนิดหน่อยเนี่ยโดนแซวแซะเลยว่า หนึ่งพัน ปีในเฟสที่สามนะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวแวะดูกันสักเล็กสักน้อยแล้วกัน
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราอยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์นะครับซิว่าจีนกับกิจฉลองครบรอบ หนึ่งพัน วันนะครับในส่วนของกิจในเฟสที่สามนะครับคือกิจที่เป็นเสี่ยวอู่อาวุธลับนะครับเห็นไหม อันนี้จะเป็นทางด้านของหยดน้ำตากวนอิมมันอันไม่ใช่อันนี้โลหิตพระโพธิสัตว์นะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาวุธที่เป็นชิ้นที่สามในชิ้น เอส พี นะเป็นชิ้นล่าสุดนะครับมาให้เรามีโอกาสหารวมถึงน้องเสียอู่อาวุธลับใครไม่ได้ก็มาเอาจากตัวในนี้ไปได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีกระดูกแขนเฉพาะนะครับส่วนแขนฟิวชั่นมาจากกิจผลึกหินมรกตนะครับอาจารย์พูดไปแล้วใน stream ของวันเมื่อวานนะครับลองของเมื่อวานคือวันที่สามสิบ นะครับวันที่สามสิบเนาะอาจารย์พูดไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวนี้นะครับแล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยจะเสริมการเล่นอาวุธลับให้กับเรารวมถึงการทำ stack ให้เราด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสทำ damage สูงขึ้นต่อนัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ในการเล่นนะครับซึ่งมันก็ดีมากๆในการเล่นใครที่ทำเสียอู่อาวุธลับอยู่ดังนั้นมาเอาชิ้นฟรีนี้ได้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันก็จะเป็นกล่องที่มีพระโพธิสัตว์รวมถึงมีอ่าวัฏจักรผีค้างคาวแล้วก็เป็น อะไรเข็มพิษอะไรนะไม่ใช่แต่ลืมชื่ออันนี้ที่มันทิ่มใส่ไอตัวที่มันเป็นเงาลวงตานะลืมชื่อไปแล้วนะครับ อ่ะอันนี้นะครับมีให้นะครับสามกล่องสี่กล่องห้ากล่องเหมือนเหมือนเฟสอื่นๆนะครับแค่เพียงเป็นเพียงแค่มันเปลี่ยนรูปแบบนะครับเป็นอาวุธลับที่เป็นตัวที่สามนะครับเรียกได้ว่าเดือนแรกแจกถังซานเทพสมุทรกลับคืนมานะครับเดือนที่สองเนี่ยแจกถังซานอาวุธลับเดือนที่สามแจกเสียอูอาวุธลับในเฟสที่สามนะครับตลอดหนึ่งเดือนนะครับโอ้โหเขาแจกของแน่นจริงๆนะสมกับที่เล่นด้วยกันมาเกือบสามปีตอนนี้เนี่ยก็ลองรอลุ้นกันอีกทีว่ากิจฉลองครบรอบสามปีเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆแล้วกันเนาะเป็นข่าวสารไว้เผื่อว่าทุกคนเนี่ย กำลังตัดสินใจที่อาจจะแบบเอ้ยอยากอัพดาวตัวนี้ขึ้นดาวลุงทำยังไงดีก็มาลุ้นนะครับอันนี้มันจะสุ่มนะอย่างน้อยๆเนี่ยดวงเราคงไม่แบดหรอกคงได้สักชิ้นสองชิ้นแหละสำหรับ ชิ้น เอส พี นะครับหนึ่งในสามอะดวงเราคงไม่แบดจนเกินไปนะครับมันมีแบบแปลให้ด้วยนะสำหรับคนที่จะทำอัพดาวเลื่อนขั้นอัพขั้นนะครับในส่วนของอาวุธลับเนี่ยหลายคนก็พะวงใจนะครับว่าโอ้โหทำไว้แล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์จริงๆมันก็ตามนั้นนะครับมันลงเล่นได้เฉพาะกิจกรรมที่เป็นของอาวุธลับเองจริงๆเลยอ่ะ มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ แคบไปหน่อยอะครับอืมขอบเขตการใช้ค่อนข้างแคบไปหน่อยถ้าเทียบกับ เขาเรียกว่าในส่วนที่เป็น ต้องปั้นอ่ะ มันไปปั้นตัวละคร เอส พี ขึ้นของกระดูกฟิวชั่นได้เลยอ่ะ ปั้นอาวุธลับรวมกับดาวลุงด้วยอะไรด้วย ปั้นแบบเหงื่อตกตาแตกอ่ะ <laughs> แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันก็ไม่ได้แบบสมกับที่เราอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ไว้มาเจอกันในกิจฉลองฉลองครบรอบ หนึ่งพัน วันของตัวไทยคงอีกแบบอีกนานเลย เพราะว่าไทยมันเพิ่ง สามร้อย วันอ่ะ อีกตั้งเกือบเกือบสองปีอะครับ อืม
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจฉลองครบรอบ หนึ่งพัน หนึ่งพัน วัน เออ เดี๋ยวพูดผิดอีก หนึ่งพัน ปีอีกนะครับ ในเฟสที่สามนะครับ ก็น่าจะเป็น เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด คือ หนึ่ง เดือนพอดีมั้ง ไม่รู้ว่าจะมีเฟสสี่หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะมีแค่สามแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ตื่นมามันจะมีอะไรมาเสริมเพิ่มอีกหรือเปล่า น่าจะแน่นๆให้เราวันนี้จบวันที่ สามสิบ พอดีวันที่หนึ่งด้วยนะครับ น่าจะจบกิจกรรมของเขาในเฟสรอบที่สามนี้แล้วนะครับ ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจช่องจารแจ็ค WineNight Gamer กันด้วย ฝากร้าน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บุยบุยครับ